ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม สนับสนุนโดยสบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี โอ้ยชื่นใจดีโน่เหรอแม่ค้าแน่ไม่ใช่เชียบ
แบงค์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 
ครับพี่
เอ้ยแบงค์พี่มีเรื่องอะไรให้ช่วยอ่ะ
อะไรอ่ะพี่ ก็มาดิครับมาดิ
เออ เออพี่เนี่ยจะไปทำเรื่องจบมหาลัยพี่ต้องทำไงมั้งฮะ
อ๋อไม่ยากครับพี่พี่ก็เขียนคำร้องแล้วไปยื่นให้เขาครับพี่เออนี่ครับผมมีให้ครับพี่เอาไปเลย
โอ้พี่ต้องเขียนคำร้องลงในเอกสารคำนี้
ใช่ครับพี่
อืมพี่เขียนคำร้องเสร็จแล้วพี่ต้องเขียนทำนองได้ไหม
ใช่ครับพี่พี่เขียนคำร้องเสร็จปุ๊บแล้วก็เขียนทำนองเขียนทำนองเสร็จปุ๊บพี่ก็ร้องได้เลยครับพี่
ก็มาติครับก็มาติครับ
มาดิ
ก็มาติครับก็มาติครับ
มาดิครับมาดิ สดจัดไหม
เอ้ย
ครับครับ
ไม่ซื้อก็ไปเลยครับ ไปเลยครับรำคาญครับ
ไปดิครับ
ก็ไปติคร
ก็ไปัดิ
บ ก็ไปติครับไป
ไปดิครับไปยื่นคำร้องกันครับ
ไปครับก็